เสียงเครื่องยนต์เริ่มดังขึ้นพร้อมกับแสงแรกของวันใหม่ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ยืนหยัดอยู่ท่ามกลางทะเลทรายที่ถูกแสงอาทิตย์ย้อมเป็นสีทอง เสียงเทอร์โบแผ่วเบาแต่ทรงพลัง เปรียบเสมือนหัวใจของสัตว์ป่าที่พร้อมจะตะโกนประกาศถึงความแข็งแกร่งในทุกเส้นทาง การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การอัปเดต แต่คือการยกระดับตัวตนของกระบะระดับตำนานให้เหนือกว่าเดิมในทุกมิติ ตัวถังของ Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดตั้งแต่กระจังหน้าไปจนถึงเส้นข้างตัวถัง ดีไซน์คมชัดเส้นสายเฉียบมอบความรู้สึกแข็งแรงแต่หรูหรา ไฟหน้าเลดทรงใหม่ที่ดูดุดันและล้ำยุคช่วยเพิ่มเอกลักษณ์ให้กับกระบะรุ่นนี้ ส่วนไฟท้ายแบบ Signature Light Bar ถูกออกแบบให้ต่อเนื่องกับเส้นสายของฝากระบะ สื่อถึงพลังและความมั่นใจในทุกการขับเคลื่อน ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจใหม่ของโตโยต้าที่รวมเอาพลังและความประหยัดไว้ในหนึ่งเดียว เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ สองจุดแปด ลิตรพัฒนาเพื่อให้แรงบิดเพิ่มขึ้นแต่การตอบสนองนุ่มนวลขึ้นระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์แม่นยำและต่อเนื่อง พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี ที่ชาญฉลาดปรับตามสภาพถนนอัตโนมัติไม่ว่าคุณจะอยู่บนทางหลวงหรือบนภูเขา Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ก็พร้อมรับมือได้ทุกสภาพพื้นผิว เสียงเครื่องยนต์เมื่อเร่งเต็มกำลังชัดเจนและหนักแน่น เสียงเทอร์โบหมุนสร้างแรงดันในจังหวะที่หัวใจเต้นตาม ทุกการกดคันเร่งให้ความรู้สึกมั่นใจและมั่นคง ระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับจูนใหม่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม การเข้าโค้งมั่นคงขึ้นแม้ความเร็วสูงโตโยต้าใช้เทคโนโลยี Dynamic Control ช่วยรักษาสมดุลระหว่างแรงบิดและแรงเบรก ทำให้ควบคุมรถได้อย่างแม่นยำ เมื่อมองเข้าไปภายในห้องโดยสารความรู้สึกเปลี่ยนจาก กระบะ เป็น เอส ยู วี ระดับพรีเมียม แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัย Multifunction ที่ตอบสนองได้ไว เบาะนั่งหนังแท้ตัดเย็บอย่างประณีต รองรับสรีระของผู้ขับได้อย่างลงตัว ระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิ สอง โซน พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มความสบายในทุกการเดินทาง ไฟ Ambient Light ภายในถูกออกแบบให้เปลี่ยนสีตามโหมดการขับขี่ เช่น Eco Normal หรือ Sport เสียงเพลงจากลำโพง เจ บี แอล รอบคันช่วยเติมเต็มบรรยากาศขณะขับบนถนนยามค่ำคืน Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ไม่ได้แค่พาคุณไปถึงจุดหมายแต่ทำให้ทุกนาทีของการเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ ด้านความปลอดภัยโตโยต้าไม่เคยประนีประนอม Revo สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Dynamic Radar และระบบตรวจจับคนเดินถนนกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ภาพชัดรอบทิศทางขณะเดียวกันเซ็นเซอร์อัจฉริยะรอบตัวรถจะช่วยเตือนเมื่อเข้าใกล้วัตถุหรือคนขับไม่ทันระวัง นอกจากเทคโนโลยีและความหรูหรา Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาความแข็งแกร่งในแบบที่แฟนโตโยต้ารู้จักโครงสร้างตัวถังแบบใหม่ ที เอ็น จี เอ เอฟ ที่ใช้ใน Land Cruiser ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในรุ่นนี้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและลดน้ำหนักในเวลาเดียวกัน ช่วยให้การทรงตัวและการขับเคลื่อนในทางทุรกันดารมั่นใจยิ่งขึ้น เมื่อขับผ่านถนนฝุ่นทรายของภาคเหนือ หรือเส้นทางโค้งคดเคี้ยวของภาคใต้ ระบบ Hill Assist และ Downhill Control ทำงานอย่างนุ่มนวลรถคงความมั่นคงทุกโค้งทุกแรงสั่นสะเทือนถูกซับไว้ด้วยช่วงล่างใหม่ที่แข็งแรงแต่สบาย เป็นความสมดุลที่โตโยต้าตั้งใจสร้างให้ผู้ใช้ในไทยโดยเฉพาะ ตอนกลางคืน Hilux Revo สองพันยี่สิบหก โชว์เส้นแสงเลดที่ดูโดดเด่นท่ามกลางความมืดแสงสีขาวคมตัดกับสีตัวถังทำให้ดูสง่างามและทรงพลังในเวลาเดียวกัน เสียงเครื่องยนต์ที่เงียบกว่าเดิมช่วยให้ขับขี่ในเมืองไม่รบกวนใคร แต่เมื่อออกทางไกลเพียงแตะคันเร่งเบาๆ ก็รู้สึกได้ถึงพลังแฝงที่พร้อมปลดปล่อย ความพิเศษอีกอย่างคือระบบ Hybrid Assist ที่โตโยต้าพัฒนาใหม่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าช่วยส่งแรงในช่วงออกตัวและเร่งแซง ลดการใช้น้ำมันและปล่อยไอเสียน้อยลง เหมาะกับการขับในเมืองและต่างจังหวัด ช่วยให้ขับสนุกแต่ยังรักโลกในเวลาเดียวกัน Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก จึงไม่ได้เป็นเพียงกระบะทำงานหรือรถครอบครัว แต่มันคือ สัญลักษณ์ของความสำเร็จสำหรับผู้ที่ต้องการสมดุลระหว่างพลัง ความหรูหราและเทคโนโลยีความตั้งใจในการออกแบบทุกเส้นทุกชิ้นส่วนสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของโตโยต้าที่อยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ขับชาวไทย ลองจินตนาการถึงเช้าวันหนึ่งคุณขับ Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ออกจากบ้านเส้นทางยามรุ่งสางทอดยาวไปข้างหน้า แสงแดดสะท้อนกับฝากระโปรงเงาวับ เสียงเครื่องยนต์ประสานกับลมที่พัดผ่านตัวรถ คุณรู้สึกได้ถึงพลังความมั่นใจและอิสระมันไม่ใช่แค่การขับรถแต่มันคือการใช้ชีวิตในแบบที่คุณควบคุมได้เอง เมื่อถึงจุดหมายคุณมองกลับไปที่ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก แล้วรู้ว่ามันไม่ได้เป็นเพียง รถ แต่มันคือคู่หูที่เติบโตไปกับคุณ มันคือแรงบันดาลใจที่เตือนให้คุณก้าวต่อไปในทุกเส้นทาง Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างพลังความงามและเทคโนโลยีที่พร้อมเปลี่ยนทุกการเดินทางให้กลายเป็นตำนานใหม่ของคุณบนถนนเมืองไทย